สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรก ที่รถจะมาลง งานที่บ้านผมนะครับ หนึ่งวัน เต็มๆนะครับ ก่อนที่จะมา เป็นวันงานพรุ่งนี้ ซึ่ง เมื่อคืนเนี่ยผมเจอรถแล้ว นะครับ อยู่ที่ ปั๊มปตทแสนตุ้งนะครับ ก็นัดกันไว้ว่าเจ็ดโมงครึ่ง จะ นัดเจอกันที่ปั๊มปตทนะครับ แล้วเดี๋ยวมีพี่ช่างศูนย์เนี่ยจะมาด้วย แต่ว่า อ่าหลังจากที่คุยกับพ่อเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะไปก่อนนะครับ ไปเพื่อไปเตรียมการอะไรหลาย ๆ อย่าง ครับ พ่อบอกว่ายิ่งมาเช้าเท่าไหร่มันก็ยิ่งได้งานเยอะขนาดนั้น นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าครึ่งนะครับ แต่บ้านผมเนี่ยก็จะเริ่มสว่างแล้ว นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเราไปรอดูกันที่ปตทแสนตุ้งได้เลยนะครับ ว่าเดี๋ยวจะเติมน้ำมันเข้ามาก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาไหว้ นะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนที่จะลงงานนะครับ ผมโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน อ่ะมาถึงแล้วครับท่านผู้ชม เรามาถึงปั๊มปตทแสนตุ้งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ ก็เคลียร์ธุระอะไรเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปเจอกับพี่ ช่างศูนย์ นะครับพอดีช่างศูนย์มาเราเจอแล้ว แล้วก็พี่ขับโรเบตนะครับ พอดีซื้อ ขนมนมเนย <laughs> กาแฟอะไรพวกนี้นะครับ ไปไปให้เขา เดี๋ยวจะเติมน้ำมันก่อนนะครับ ประมาณเจ็ดพัน นะครับ ก่อนที่จะลงงาน ไปเดี๋ยวไปดูต่อครับ ให้แล้วป่าเอาแต่น้ำเพิ่งกินกาแฟมา ก็ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ที่รถแล้วนะครับ อ่าพอดีเจอป่าแล้วนะครับ ช่างศูนย์อีตันไทยชลบุรีนะครับ ก็มาเช็คสภาพความพร้อมของรถให้ก่อนที่จะลงงานวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเสร็จเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็ออกกันเลยจริงๆนัดไว้เจ็ดโมงครึ่งแต่ว่าป๋ามาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยอ่ะมาถึงปั๊มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เติมน้ำมันก่อนลงงานนะครับ ก่อนที่จะไปถึงบ้านเรา อ่ะโอเค นะครับ อ่า เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับเจ็ดพันแล้วก็เดี๋ยวไปที่บ้านเราเลยครับ อ่า เดี๋ยวก็เราจะเติมน้ำมันไปก่อนนะครับเจ็ดพันบาท อยู่ที่ปั๊มปตทแสนตุ้งนะครับ เดี๋ยวรอเปิดฝาถังน้ำมันสักครู่ครับ ก็ เดี๋ยวรอ เติมน้ำมันสักครู่นะครับ แหมก็ไม่เป็นไรครับ ช่วงยุคน้ำมันแพงอะไรแพงก็จริงนะครับ แต่ว่าคันนี้นี่อัตราการกินน้ำมันเนี่ยเคลมมาแล้วนะครับ อยู่ที่ไม่เกิน สิบหก ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ในโหมดอัตราการเร่งสูงสุด ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับ ว่าทำงานจริงจะได้ประมาณนั้นหรือเปล่า ตื่นเต้นจริงๆท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็ตอนนี้ รถมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ป๋าเอารถลงให้ครับแล้วเดี๋ยวจะเดินเข้าไปจอดที่บ้านผม นะครับก่อนที่จะทำการเช็ครถอะไรต่างๆก็เดี๋ยว รอชมครับ Very good โอ้เสียงปั๊มฉีดน้ำมันฟีดเลย ฟังไปฟังมาตอนสตาร์ทเครื่องเสียงเงียบๆบริเวณแบบเสียงรบกวนภายนอกเงียบแบบนี้ เสียงเสียงเขาจะออกคล้ายๆเครื่องอีซูซุนะครับ คล้ายๆมากครับเสียงเสียงคล้ายเครื่องอีซูซุมากเลยครับ อ่าอลังการล้านแปดจริงๆครับ มาเยือนถิ่น EXCAVATOR THAILAND ตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันนะครับที่งานโรดโชว์ นะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับที่แรกในจังหวัดตราด ครับให้การสนับสนุนโดยบริษัทอีตันไทยอุตสาหกรรมครับผม เป็นไงครับวิวสวยไหมครับท่านผู้ชม ท้องฟ้าแดด ทุกอย่างมันดูดีไปหมดครับ <laughs> ก็เดี๋ยวป๋าเอาลงนะครับ ลงอย่างประณีตนะครับระมัดระวัง อ่า อ่ะ เรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยว ไปดูกันที่ บ้านผมได้เลยครับอ่ะ ก็เมื่อเช้านะครับผมไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าผมขับเอง นะครับเลยไม่ได้ให้ใครถ่ายให้ก็วิดน้ำจากสระเก่านะครับเมื่อเช้า โอ้โหสุดบูมมาท่านผู้ชม ก็อันนี้เดี๋ยวพ่อผมลองนะครับ นะครับ ให้แกลองทำความคุ้นเคยกับรถใหญ่บ้างเพราะว่าปกติเนี่ยจับแต่รถห้าตัน วันนี้มาลองรถใหญ่ยี่สิบตันนะครับดูว่าจะเป็นยังไง เสือเหลืองเสือเหลืองเข้าบ้านครับวันนี้ SDLG E หกสองศูนย์ห้า F น้ำหนักปฏิบัติการยี่สิบเอ็ดตันครึ่งครับท่านผู้ชม นะครับ เครื่องยนต์ดอยส์จากเยอรมนีนะครับ อันนี้กำลังจะเอา เอาขยะเมื่อเช้านะครับกลับเข้าบ้าน แกก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินมือเท่าไหร่ครับก็ต้องลองดูก่อนครับ เอาขยะกลับลงไปนะครับ เอาขี้เลนนะครับกลับลง โอเค อ่า ตักขี้เลนเมื่อเช้ากลับลงไปด้วยนะครับ เมื่อเช้านี่ มีปลาไหลกับปลาดุกด้วยนะ โอ้แต่ผมหาไม่เจอครับนะ โอ้ตุ้มๆเลยครับ เหมือนมีปลาดุกด้วยเมื่อเช้า เนี่ยเนี่ยแถวนี้นะครับเมื่อเช้ากับปลาไหลนะครับอาบอกว่ามีปลาไหลตัวใหญ่มาก แต่ไม่เห็นนะพอดีขับก็ไม่ได้สังเกตอะไรเนาะ <laughs> เราวิดน้ำอย่างเดียว ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีขุดสระตรงนี้หนึ่งลูกนะครับ สุดบูมเหมือนกันครับสระ เอาลึกหน่อยครับเอาน้ำไว้ใช้ ไว้รดน้ำต้นไม้นะครับแล้วก็อันนี้กบสระลูกเก่าครับอันนี้ขุดมา สระลูกนี้มาตั้งแต่ก่อนผมเกิดนะครับ ประมาณโอ้เกินสามสิบปีแล้วครับบ่อลูกนี้แต่ว่ามันเล็กครับ สมัยทำพลอยลุงผมมาขุดไว้ให้นะครับอ่าวันนี้ก็ ก็เลยมากบแล้วครับแล้วก็จะทำลูกใหม่แทนให้ใหญ่กว่าเดิมครับ ครับ เขาเอาขยะลงไงลุงหมาก็เดี๋ยวจะเดินมาทางนี้ละมาให้เขาจัดการเนาะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เดินมากอไผ่ อ่ะไปเดี๋ยวไปชมต่อครับท่านผู้ชม อ่ะ มาครับอ่า นี่ครับ งานแรก ล้มกอไผ่ครับเพื่อจะเคลียร์ทางเอารถแมคโครลงไปขุดสระครับ อ่า เสือเหลืองครับ อันนี้มาแล้ว SDLG นะครับ ตรงตัวเลยนะครับท่านผู้ชมชื่อตาม อ่า อันนี้นะครับเมือง นะครับที่ก่อกำเนิดเขานะครับก็คือชานดงลินกงนะครับชานดงลินกง ครับโอ้โห เสียดาครับเสียดาจัดเองเลยครับพ่อผมเองนะ โอ้โห ไม่ได้ไปถ่ายมุมนู้นนะท่านผู้ชม ลองกำลังรถเอาดีๆเด้อตา <laughs> เอาดีๆเด้อ เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านผู้ชม โอ้ แป๊บนึงครับ เอ้ลืมปิดไฟ ไฟตรงนี้เขาแหละ
ก็โดน ผม
โอเค อ่ะ เนี่ยครับ อ่าล้มยักษ์ยักษ์ล้มนะนี่ยักษ์ล้มนะครับ ยักษ์ล้มยักษ์ เดี๋ยวดาจัดเองเลยนะครับ ล้มกอไผ่ครับ เคลียร์ทางนะครับเอารถแมคโครลง ขับเคลื่อนด้วยขุมกำลังเครื่องยนต์ เฮ้ยเฮ้ยพึ่ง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  ตามผมหลายรอบแล้วท่านผู้ชมจะโดนต่อยขา เอ่อขับเคลื่อนด้วยขุมกำลังเครื่องยนต์ดอยส์นะครับนะเยอรมนีนะครับ หกสูบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแรงม้า ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นะครับ เมื่อเช้าเติมมาสองร้อยลิตรนะครับจากปั๊มใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าวันนี้จะอยู่ได้กี่ชั่วโมงโหมดที่ใช้ตอนนี้เป็น จี สอง นะครับใช้ จี สอง อยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้งานหนักหนาอะไรครับเป็นงาน clearing ครับก็เบาๆครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมหลบผึ้งก่อนครับตอนนี้ผึ้งตอมเต็มตัวผมไม่หมดเลย นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ